An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมใน จี จี Gamer อีกครั้งนะครับ วันนี้ ก็จะมารีวิวช่องของคุณ Seven ใช่ปะ Seven Zero ที เอ็ม ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นพี่เป็นญาติเป็นเป็นญาติทางช่อง YouTube ผมเอง ก็อย่าลืมที่ไปกดติดตามเขานะครับ โอเค ก็มาดูวิดีโอของเขาเลยเพปเปิดเพลง โอเค โย โย มาดูกันนะครับ เป็นเป็นเพื่อนผมนะครับ ช่องก็ตามนี้เลยนะครับ เขียนได้เลยตามไปเลย ก็จะมีกิจกรรมอะไรแตกหลายอย่างก็ดีอยู่ครับ ช่องนี้คือดีมาก นะครับ ฝากกดติดตามช่องเขาด้วยแหมโหดู อืม ก็สอนเยอะนะครับ ดู ก็เยอะ ก็ช่องนี้ก็สนุกดีนะครับ ผมว่าดูไปดูมาฮะสนุกนะครับ ขอบคุณเลยผู้ติดตาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คนนะผมเป็นคนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนแรก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า โอเค ก็เขาไม่ได้ติดตามช่องเลย แต่เขาก็ โอเคก็ โอ้โห เยอะอยู่เขาเขียน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ใครอยากที่อยากให้รีวิวครับ ก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลย บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน อย่ากด dislike นะ ถ้ากด dislike มีสาเหตุก็เม้นเลย บาย